มาจ้า มากินมะม่วงแช่อิ่มกันจ้า นี่มะม่วงแช่อิ่มนะคะ อันนี้มีองุ่นจ้า อันนี้มีองุ่นจ้าองุ่น องุ่นแช่อิ่ม น้ำมันอยู่ก้นมีน้ำ ก็เลยต้องทำแบบนี้มันมีน้ำอยู่ก้นๆมันไม่เทหมดนะจ๊ะ มาจ้า มากินกันเลยจ้า เนี่ย อืม อร่อยจ้า อร่อย อร่อยมาก